สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยในช่องการเกมที่ผมจะมาเล่น Delta Force ท่านผู้ชม และ เล่นที่ไหน มันมี King of Hill อะไรอย่างนี้นะ
Us. They no longer
Engage immediately and assist Allied forces in guarding the objective.
ไม่รู้ว่าผมปิดไมค์อยู่หรือเปล่า
Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha.
ไม่ปิดไม่เปิดอะปิดหมดอะ โอ้ย ได้ยินเสียงปืนไหมผู้ชม นึกว่าเสียงแบบ บีบขวดอะ คิดว่าคงไม่ยากเท่าไหร่มั้ง
The enemy is attacking Objective Alpha.
มั้ง ตกแล้วเนี่ยกระตุกมากผู้ชม แต่ก็แรกก็กับภาพสวยอะท่านผู้ชมดูอุณหภูมิการ์ดจอที่ผมไม่เคยเปลี่ยนดิ800 องศาท่านผู้ชมไม่84 องศา ผมว่า
The enemy has taken Objective Alpha.
สไลด์ได้ ไม่มีแรมเต็ม อันนี้ sniper คูณ4ไหม คูณ8คูณ8จำได้อยู่แล้ว sniper ทีนี้เล่นยากนะผู้ชม
Drive them back.
Delta Force เนี่ย
Show no mercy.
ผมเกิดอย่างไกลอะ ต้องเล่นแบบไม่สนิทใน Roblox แล้วลองเล่นเล่นๆแล้วเจอคนไหม เลือกเอาเลเซอร์ออกแต่งปืนเนี่ยมั่วๆเลย เพื่อนระวังตรงนั้นนะ ผมต้องเตรียมตัวรับมือจากมหันตภัย ร้ายแรง ถ้าผมตายเดี๋ยวผมจะไปเล่น Assault ดีกว่า นี้มีคนไหมวะ ว่าทำไมมันกด F เพื่อสแกนหาได้
Wait for my intel.
โอ้ไม่มัน โอ้โหไม่ทันผู้ชม
Defend the key objective.
เมื่อกี้กำลังงงอยู่มันใครมันเดินอะไรอย่างนั้น เดินไม่ได้เนี่ยเวลาเจ็บ ช่วยดิเฮ้ย medic
The enemy has taken objective
เฮ้ย
Help! I'll do better next time.
มองไม่เห็นเลยพี่โชว์ โอ้โหผมไม่เอาละเล่น Assault ดีกว่า เอ้ยหรือไม่เอาดีอ๋อมาอยู่ที่สูงดีกว่า แบบดักยิงอย่างนั้นเลย กด C แล้วก็ โคนนี่ผมเห็นคนนั้นก็ยิงอย่างนี้เลย อย่างนี้ง่ายกว่าเยอะอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
The enemy has taken objective Bravo 1.
ไม่เนียนนะ นอนอะไรอย่างนั้นอะ ให้ดูผมไม่ยิ่งแบบไกลเลยหรือ ผมควรสังเกตคนตรงนั้นไหมอันนี้มันเหมือนมีคนอยู่ตรงนั้นปะ กี้ป่ะน่ะเหมือนมีคนอยู่ตรงนั้นอะ เฮ้ย เพื่อนจริงไหมเนี่ยหรือบอท โอ้โหเขาเล็งเมื่อกี้โดนไปแล้วน่ะ มันไม่หลบกันตรงนั้นอ่ะ
Objective Bravo 1 lost.
มันไปหลบอะไรกันตรงนั้นอ่ะเอ้ย
I'm reloading!
ยังหัวตลอดนะไม่ชมยังหัวอ่ะโอ้ย เฮ้ย โหดเกิน โหดเกินมนุษย์เกินไปแล้ว โอ้ย ไม่แค่แอซิด ก็ถือว่าโหดแล้วไม่ชม
Enemy in my sight!
Smoke barrage ready.
ผมลองยิง
Let me detect first.
เต็มเลยตรงนู้น
I've got nowhere to go! Enemy ready for engagement!
เยอะเกินอันนี้เยอะอันนี้เยอะไม่ไหวแน่
The key objective must remain in our hands.
โอ้ ถ้าผมมองเห็นหน่อยก็ดีนะ
Intel.
มองแล้วไม่เห็นเลย
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
ผมตั้งใจตาย เพราะเมื่อกี้ผมตายอยู่แล้วแน่ๆ
I need a medic!
เอาไอ้เคอร์ที่นี้ ผมก็หมดแล้วน่ะ
Allied forces are clearing objective Bravo 1.
ตรงนี้กำลังดี วางไว้ดีกว่า
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
ผมตายแล้วกระสุนผมจะหมด อ๋อ
The enemy has suffered minimal losses.
ตัวที่นี้ผมต้องใช้ซอสนะเนี่ย
We must remain vigilant.
ปืน มันดักตรงนี้อ่ะ ผมไม่รอดแน่ โอ้ มาเกิดตรงไหนไม่เกิดมาเกิดตรงนี้เหรอ แล้วผมมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรผู้ชมจะลองใช้ปืนแอสซอลเป็นเล่นไม่ค่อยถนัดแล้วเนี่ย อ๋อ ผมเลือกจุดเกิด นี่เล่นกิโล เล่นกิโลมันไม่จบ นี่คือยังไงต่อปะเนี่ย โอ้โหมันมีคนมาขับรถตรงนี้เลย ไม่แต่คนใช้สกินนี้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้คนง่ายๆอยู่ วันที่กระเจ้าผมจะอุณหภูมิ 2,000 ล้านองศา มันเล่นยากอะพูดถึง
The enemy has cleared objective Bravo 2.
อยู่ที่สูงกว่านี้ ขึ้นมันได้นี่ดีนะ ก็ไปลองไปหาวิธีมันขึ้นนั้นได้ไหม
We cannot lose this critical objective.
เอ้ยมีวันใดอยู่ นี่ผมไปขึ้นตรงนี้ ขอขึ้นได้เลยเออ โอ้ เอ้า ฮะ โอ้ยกำลังโอเคเลยนะขนาดถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ที่สูงได้ไง
Secure our last sector, whatever it takes.
เสียงคุ้นๆเนี่ยเหมือนเคยได้ยินในวอร์โซนเลย ไอ้นี่เล่นเป็นไอ้นี่เล่นเป็นไอ้นี่เล่นเป็นต้องระวัง ไอ้คนไม่คิดเล่นเป็นเลย ต้องระวังหน่อยแหละ มีรถถังไว้ไล่ผมอยู่
Find them!
โง่ผมจะสู้ไม่ได้หรอ คนเล่นเป็นอ่ะพอมาอยู่หน้าผมก็เล่นไม่เป็นหมดอ่ะ เฮ้ย ผมเดาทางผิดเหรอ เป็นไปไม่ได้ ก็เป็นไปแล้ว
I'm reloading!
ผมจะใช้ที่เปิด ใช้อัพเลเวล โอ้ไหนเนี่ย ผู้ชมที่ว่าเห็นผมเล่น Warzone ผู้ชมก็จะสงสัยทำไมใน Warzone ผมเล่น snipe ไม่เก่ง
Secure our last sector, whatever it takes.
นั่นก็เพราะมันสมจริงเกินไปไม่ใช่ ผมเล่นไม่เก่ง ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นไงล่ะ ไอตัวเดิมเลยแบงกี้เนี่ย sniper มันเล่นง่ายไงผมก็จะเล่น sniper นี่แหละ น้องพี่บอกมันง่ายยังไงครับพี่เล่นยากนี่หว่าอะไร มันดักไว้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันน่าจะ
Keep defending the sector.
มันดักจุดอะ
Help me!
เฮ้ยมาช่วยดิเฮ้ย
I need help!
มาโยนระเบิดควันใส่อะไรเนี่ยมาช่วยเฮ้ย
Now!
ข้างหลังอะเฮ้ยข้าง หลังเองอะ
I'm here! Help! Medic! I need help! Medic! I'm here!
โอ้โห
Hurry!
มันไม่เห็นผมจริงสิ จุดปลอดภัยสูงของมันจุดนี้อ่ะ
This is our last defense.
เหลือจุด เดียวแล้วด้วย
We must hold it.
Where are they hiding?
ตรงนี้ไม่มีผู้ชม นี่ผมไม่น่าโยนไปเลยนั่นอะ
No secrets under my arrow.
Smoke screen incoming. Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie 1.
Smoke barrage ready.
Roger that. Artillery barrage incoming. Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie 1.
นี่คือผมขับรถเล่นละไม่ใช่ขับรถเล่นสิยิงจรวดเล่น
The enemy has taken objective Charlie 1.
เป็นไง เอ้ยเพื่อนแล้วคำนี้ทำไมน่ะ
We cannot lose this critical objective.
ออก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 
No secrets under my arrow. Follow the plan.
เฮ้ย
Down.
This is our last position. Secure it with all you've got.
I'm reloading.
โอ้โห ไม่เห็นตรงนั้นมันอยู่ตรงนี้กันนี่
Enemy in objective Charlie 1 has been neutralized. Hurry up!
เฮ้ยแอมแบงกี้วะน่ะ เอ้ากระสุนทำไมปืนผมยิงไม่ออก ตายแล้วไม่ชมเมื่อกี้ผมยิงกระสุน ยิงปืนไม่ได้เมื่อกี้ไม่รู้เป็นไร ฮะ ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอ ไม่ได้ขึ้นได้ผมอยากขึ้น อย่างขี้โกงอ่ะ
Secure our last sector, whatever it takes.
เฮ้ยผมต้องการขึ้นอย่างด่วนเลย
The enemy has taken objective Charlie 1.
อย่างขี้โกงเมื่อกี้
That's not what I want to see.
เราคงไม่ทันแล้วไม่ชม
Smoke screen incoming. Roger that.
เราต้องทำเพื่อประชาชน
Artillery barrage incoming.
Smoke barrage ready.
โอ้โห โอ้ ผมตายต่อหน้าผมเลย
Allied forces are taking objective Charlie 1. Reinforce fire support.
เอาแล้วผม เมื่อกี้ทำไมผมไม่ ยิง
Wait for my intel.
ของยังไม่มี ไอ้แบงกี้ไอ้แบงกี้โอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้แบงกี้ โอ้ สู้ไม่ได้หรอก
Allied forces are taking objective Charlie 1.
รอผู้ชมผมต้องขับรถแล้ว
Reinforce fire support. This is the final.
มาดิ มา
We have cleared objective Charlie 2.
ดิเฮ้ย
Stay sharp. Allied forces are taking objective Charlie 1.
บัตรปะเนี่ยเฮ้ยยิงยังกากอะ
Reinforce fire support.
Enemy neutralized!
ยิงยังกากเมื่อกี้ เนี่ยเราจะไม่แพ้พวกนี้เด็ดขาด พวกมันอลังการมาก มีนิวเคลียร์มาอีกแล้วเหรอ ไอ้เป็นขีปนาวุธอะ
This is our last defense.
เฮ้ย
We must hold it.
ผมสังเกตตรงนี้มันก็มีทางขึ้น ผมขึ้นตรงนี้ดิ ผมก็ขึ้น อย่างเงี้ย
We've held the line and the sector is secured.
อ้าว อ้าว
Operation complete. Well done.
ชนะเหรอ อ้าว อ้าว ชนะเหรอเนี่ย